ของคุณหนูสาวน้อยด็อกเอ็นจอยค่ะเอาละนะมาส่งแล้วอาป้าช่วยแกะให้ลูกหน่อย ป้าช่วยแกะให้ลูกหน่อยค่ะ
อะไรพาเพลินเปล่า
แจ้แดนี่เห็นไหมคะ
เสบียงมาแล
เสบียง้มาแล้วโอ้ทำไงอะเอาออกมาโชว์สักถุงสิเอาออกมาโชว์สักถุงดิ
ว แล้วไหน
เอาออกมาโชว์สักถุง
ถึงไหน
เลือกดิเลือกถุงหนึ่งโอ้โห ไหนเอามาอวดแม่เลยดิ
ไหนดูดิเอารถอะไรไป
สูตรเขาเรียกสูตรไม่ใช่
เอาสูตรอะไรไป
เอาสูตรอะไร
ไหนดู แกะกินเลยป่ะแกะกินเลยไหม
ไหนดูสิ ไหนดูนี่นะคะ Dog Enjoy Complete นะคะสูตรรสเนื้อแกะนะคะ
เนื้อแกะ
เป็นไงแข็งแรงสดใสร่าเริง เพราะว่ากิน Dog Enjoy Complete นะคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะก่อน เหอะอีกทีนึงขอบคุณค่ะสวยๆก่อนขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะก่อนโอ้โห เดี๋ยวแกะให้กินเดี๋ยวแกะให้กิน โอเคนะแล้วมองอะไร เดี๋ยวแม่แกะให้กิน โอเคแล้วบอกนะโอเคหรือยัง
โอเค
คอยนะ
คอยก่อนคอย
พาเพลิ นคอยก่อนรู้แล้วว่ามันอร่อยใจเย็น
ก่อน
โอ้โห นี่มาดูที่เม็ดด้วย ดูสิเม็ดน่ากินมากป้าดูสิ แม่นับก่อน 1 2 3 4 5โอเค อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเค
สดใสลันลาท้าทายหน้าฝนค่ะ ไม่หวั่นแม้วันฝนตกหนัก เพราะว่าพาเพลินเสริมภูมิคุ้มกันอย่างดีด้วย Dog Enjoy Complete ค่ะ มีเม็ดโปรอะมิโนถึง 10 ชนิด ซึ่งน้องหมาไม่สามารถสร้างเองได้ และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้เป็นอย่างดี ทำให้เด็กๆไม่ป่วยง่าย จากเชื้อราและแบคทีเรียที่มาจากความชื้นในช่วงหน้าฝนค่ะ